ความท้าทายและความสนุกครั้งใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น ความท้าทายในมุมแม่หมอไม่ใช่ ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเรียกว่าอุปสรรคเรียกว่าอะไรแต่เรียกว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ แล้วก็ต่อยอดแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นความสนุกครั้งใหม่เป็นการแก้ลายละกันเนาะแล้วก็เป็นการ manifest ด้วย สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อน คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณได้ราชินีถือไม้เท้าค่ะ ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองนะ ออร่าที่เห็นในตัวคุณเลยคุณมีโฟกัสงาน คุณไม่ได้เลือกทำงานจากสิ่งที่จำเป็นต้องทำอะพลังงานมันขึ้นมาว่าคุณทำงานในสิ่งที่มีความสุขและสนุกที่อยากจะทำ ภาวะความเป็นผู้นำในตัวคุณทำให้ผลักดันให้คุณได้เลือกงานที่ชอบ เลือกงานที่ใช่ หรือเลือกไลฟ์สไตล์ชีวิตตามที่หัวใจปรารถนา เพราะราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่แซ่บนะคะอืมไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายคำว่าแซ่บแปลว่าอะไรคะ แปลว่าไม่ดราม่าค่ะ สนุกค่ะ ลุยค่ะ เสี่ยงได้ค่ะ แล้วก็วางแผนงานได้ดี แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะงานประจำ งานส่วนตัว การใช้ชีวิต มันเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า มันเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ความกระฉับกระเฉงในตัวคุณ มันเลยทำให้ใครที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า ไม่เหนื่อย ไม่น่าเบื่อ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดด้วย พลังงานตอนนี้คุณมีเสน่ห์ดึงดูด คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนที่เห็นแล้วรู้สึกอยากคุย อยากพูด รู้สึกอยากมีชีวิต อยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ หรือ หรือบางคนตอนนี้กำลังประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตและหน้าที่การงาน กำลังดึงศักยภาพของความเป็นผู้นำ ความสนุก หรือกำลังเชื่อ เชื่อใจตัวเองมากๆที่จะทำงาน ที่จะใช้ชีวิตตามเสียงหัวใจปรารถนา ถ้าพลังงานคุณเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานนี้ของคุณเนี่ยจะสร้างความท้าทาย สร้างความเปลี่ยนแปลง หรือสร้างความสนุกครั้งใหม่ อะไรจะเกิดขึ้นมา หนึ่งใบนะคะ สองใบ แล้วก็ สามใบ อ่ะ มา ใบที่หนึ่ง มาลุ้นกัน ความท้าทายใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้หนึ่งเหรียญ ช่องทางการเงินใหม่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม หลายๆคนในที่นี้นะคะ คุณจะสามารถ สร้างแรงบันดาลใจ ทำงานในสิ่งที่รักแล้วมีเงินเพิ่มค่ะ เงินทองในอากาศ หมายความว่าไงคะ ไม่ว่าทำโซเชียลออนไลน์ การวางแผนการลงทุน คุณจะได้สินทรัพย์เพิ่มเติม หนึ่งเหรียญนี้เป็นโชคนะ คุณจะได้โชคด้วยนะคะ ขอไม่ได้พูดเกี่ยวกับโชค เอ่อ เกี่ยวกับการ เอ่อ การพนันก็แล้วกันนะ หรือบางคนก็อาจจะมีโชคทางด้าน ด้านนั้นเหมือนกัน แต่แม่หมอเห็นโชคหนึ่งเหรียญเนี่ย มันเป็นโชคจากความสามารถของคุณ คือคุณมีพลังงานของความคู่ควรที่จะได้โชคได้ลาภ ได้จังหวะหาเงินช่องทางการเงินใหม่ๆ หรือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรลงทุนลงแรง เลือกอะไรก็แล้วแต่ คุณเลือกจาก passion ของคุณอะ passion ของคุณอะ มันเลยไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร มันเลยมีคุณค่า มันเลยมีเอกลักษณ์ มันเลยมีคุณภาพค่ะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตที่จะเกิดขึ้นนะ ใบแรกก็ดีมากเลยนะคะ การเงินจะดีขึ้นแน่นอน การเงินจะดีขึ้นแน่นอน แล้วการเงินจะมาพร้อม passion คุณค่า และความสบายใจ ใบที่สองมาลุ้นกัน หุย โชคดีมากๆอ่ะ ใบที่สองคุณได้สิบถ้วยอ่ะ แม่หมอพูดเลยว่าคุณจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ จะอยู่ที่ไหนคุณจะมีความสุข คุณจะสบายใจ คุณจะเจอมิตรภาพ กัลยาณมิตร หรือบางคนพบความรักแน่นอน เดี๋ยวเราไปลุ้นใบสุดท้ายกันอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยมันเจอความรักแน่ๆค่ะ คุณจะเจอ soul connection ของคุณ หรือว่ากัลยาณมิตร หรือคนที่เป็นคนของคุณ เป็นงานของคุณ เป็นบ้านของคุณ เป็นพลังงานของคุณ เป็นความสุขของคุณแน่นอน คุณเห็นปะ แล้วสิบถ้วยที่แม่หมอเห็นนะ ใครที่ทำธุรกิจการค้าการงานของตัวเองอ่ะ มันจะอบอุ่นนะคะ มันจะไม่ได้แค่สำเร็จอ่ะ มันจะเต็มไปด้วยความสุขและความสบายใจอุดมสมบูรณ์ พรั่งพร้อมด้วยสินทรัพย์ ด้วยการกิน ด้วยการอยู่ ด้วยความสบายอกสบายใจแล้วมิตรภาพหรือกัลยาณมิตรหรือคนเคียงข้างเราอ่ะ เป็นคนที่น่ารักอ่ะ เป็นคนที่ศีลเสมออ่ะ นี่คือ อื้อหือ มันไม่ได้ความท้าทายใหม่ อันนี้เรียกว่าของขวัญเลย ที่คุณคู่ควรนะ อ่ะ ใบสุดท้ายมาลุ้นกันว่ามันจะหักมุมตอนจบหรือเปล่า นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ คุณได้ Hangman จริงๆ Hangman ไม่ได้หักมุม หักมุมตอนจบ แต่ Hangman แปลว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะคิด คุณจะเลือก คุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองเลยค่ะ เพราะมุมมองและโลก สิ่งที่คุณเห็นอยู่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณไม่ได้เลือกทุกอย่างจากขีดจำกัด จากความขาดแคลน จากความรู้สึกว่าต้องเลือก เพราะว่าต้องตามใจตัวเอง ตามใจคนอื่น แต่หลังจากนี้คุณจะเลือกตามเซนส์และสัญชาตญาณตัวเอง เพราะฉะนั้น Hangman แม่หมอมองว่าไม่ใช่เรื่องของการสูญเสียนะคะ แต่เป็นเรื่องของการสละซึ่งสิ่งที่ไม่ใช่ สู่พลังงานภายในที่ใช่ และมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ทำให้คุณมองชีวิตได้อย่างมีโอกาสใหม่ๆ มีความสุข ไม่ขาดแคลน หลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกจะคิดจะทำอะไร ฟังเสียงหัวใจตัวคุณเองค่ะ หัวใจตัวคุณเองจะเป็น challenge ใหม่ๆของคุณ จะเป็นเส้นทางใหม่ๆของคุณ จะเป็นการสละทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ และคุณจะเลือก คุณจะตัดสินใจ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ใช่มาเมื่อคุณฟังหัวใจตัวเอง แล้วคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร ซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ทำตาม passion ตัวเอง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน